คราวนี้เรามาดูศัพท์ของบทที่หนึ่งกันนะครับ บทที่หนึ่งนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็นหนังสือเก่านะ ก็จะเห็นว่าผมก็จะเขียนสมัยผมเรียนใหม่ๆก็จะมีเขียนคำเป็นภาษาไทยไว้ด้วยนะ ก็เพื่อนๆก็ดูตามไปแล้วกันครับคำแรกวาตาชินะครับ วาตาชิก็คือผมดิฉันอะไรเนี่ยฮะ วาตาชิอ่าตาชินะก็คือเราพวกเรานะครับอานะตะนะครับก็คือคุณอ่าอาโนฮิโตะก็คือคนนั้นเขาเธออะไรเงี้ยอาโนคาตาวะโดนาตะเดสกาอะไรเงี้ยเราถามว่าเขาคนนั้นคือใครนะฮะมินาซังก็คือท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีซังนะครับซังก็ใช้แทนแทนที่ว่าเราเรียกเขาด้วยวาจาที่สุภาพนะก็คือคุณนายนางนางสาวนะฮะชานนะครับก็คือเป็นพวกที่แทนด้วยเด็กผู้หญิงนะครับ คุงก็จะต่อท้ายด้วยเด็กผู้ชายนะครับ จิ้นนี่คืออ่าตัวจิกับตัวอึ้นนะครับ ก็คือตัวคำว่าจิ้น จิ้นที่แปลว่าชาว เช่นนิฮงจิ้นนะครับ ก็คือคนญี่ปุ่น ไทยจิ้นก็คือคนไทยนะครับ ไทจิ้นเดส ผมเป็นคนไทยอะไรครับ ใช้ลงไทยเซนเซนะครับ เซนเซก็ครูอาจารย์นะครับ เซนเซนะครับคำนี้นะครับ แล้วก็คำนี้ก็คือเคียวชิ เคียวชิก็คือครูผู้สอนนะครับ กะคุเซก็คือนักเรียนนักศึกษา ไคชะอิงนะครับ พนักงานบริษัท ชะอิงนะครับ คือพนักงานบริษัทนะครับ แล้วก็กิงโคอิงนะครับ กิงโคอิงก็คือพนักงานธนาคาร อิชะก็คือคุณหมอนะครับ แพทย์ เคงเคียวชะก็คือนักวิจัย engineer ก็คือวิศวกรนะครับ แล้วก็ไดกากุ ไดกากุคือแปลว่ามหาวิทยาลัยนะครับ เบียวอิงก็คือโรงพยาบาลนะครับ ตัวฮินะครับ ใส่ไม้ตะคูคือไอตัวฟันหนูนะครับ ก็จะเป็นเสียงออกบอใบไม้นะครับ ก็คือเบียวอิง โรงพยาบาลนะครับ เด้งกินะครับ ตัวเดะนะครับ ตัวเดะเอ้ตัวเตะนะครับ ใส่ฟันหนูก็จะฟันหนูตรงนี้ฮะสองขีดเห็นไหมฮะ ฟันหนูสองขีด ก็จะกลายเป็นเด้งกิไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ ตัวตะนะครับ ตัวตะนะครับ วักถะวักถะนะครับ เมื่อใส่ไม้สองขีดก็จะกลายเป็นดาเรนะครับ ดาเรแปลว่าใครนะครับ เข้ามาในหน้าที่สองของคำศัพท์นะครับ ก็ไซนะครับคำนี้ตัวสะตัวอีนะครับ อ่านว่าไซที่แปลว่าอายุนะครับ กี่ปี นั้นไซเดสกาก็คืออายุเท่าไหร่นะครับผม หรือใช้คำว่าโอยคุสึนะครับคำก็คือถามอายุเหมือนกันไฮแปลว่าใช่นะครับไฮอีเอไม่ใช่ครับอีสองตัวนะ e e a อ่านเร็วๆก็ e a ไม่ใช่ครับ เป็นประโยคเป็นคำปฏิเสธคือไม่ใช่ครับชิซึเรอิเดสกาแปลว่าขอประทานโทษนะครับ เหมือนว่าเราจะขออนุญาตเขาเนี่ยก่อนเข้าห้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากถามชื่อเขาชื่ออะไรครับ โอนามาเอวะนะโอนามาเอวะขอทราบชื่อด้วยครับนะครับฮาจิเมะมาชิเตะยินดีที่รู้จักนะคือใช้ในการเจอกันครั้งแรกนะครับฮาจิเมะมาชิเตะโดโซโยโรชิคุก็คือยินดีที่รู้จักขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับนะครับโดโซแปลก็แปลถ้าแปลนี่คือเชิญนะครับผม โคจิราวะก็คือเป็นการแนะนำนะครับนี่คือคุณ ต้นซังเขาคือคุณต้นโคจิราวะเอซังโคจิราวะตุ้มตุ้มซังอะไรเงี้ยเขาคือคุณตุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับคาร่าคิมาชิตะ คาร่าคิมาชิตะก็คือผมมาจากประเทศใช้ในการว่ามาจากประเทศอะไรนะฮะคาร่าคิมาชิตะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชื่อประเทศนะครับผมอเมริกาอันนี้เป็นคำเขาเรียกว่าตัวคาตากานะนะครับ อ่าอิจิริสุก็คืออังกฤษนะครับอินโดอินโดก็คืออินเดียนะไม่ใช่อินโดนีเซียอินโดนีเซียนี่อินโดนีเซียนะครับ คังโคคุคังโคคุก็คือประเทศเกาหลีใต้ไทยครับผมตัวทะกับตัวอินะครับก็คือไทยประเทศไทยนะครับ ชู โกคุนะครับก็คือประเทศจีนนะครับดอยสึโดอิสึโดอิสึถ้าอ่านทีละคำครับโดอิสึประเทศเยอรมนีนะครับนิฮงประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ฟูรานสึฟูรานสึก็คือฝรั่งเศสบุระจิรุก็คือบราซิลนะครับผม ซากุระไดกากุก็คือมหาวิทยาลัยซากุระนะครับ ไอ เอ็ม ซี โนชอิงภาวะอะไรนี่เป็นคำยกตัว ก็คือบทที่หนึ่งคือมีไวยากรณ์คือวะนะครับคือคำเชื่อมง่ายๆก็คือมีคำนามเป็นวะแล้วก็คำนามที่สองนะครับแล้วก็เดส ที่แปลใช้คำสุภาพที่ลงท้ายนะครับเช่นวาตาชิวะไมคุมิราเดสนะครับผมคือไมมิเลอร์นะครับผม เดสก็คือตัวเดนะครับตัวเดกับตัวสุนะครับมารวมกันก็อ่านว่าเดส ก็คือเป็นคำสุภาพนะครับที่ลงท้ายด้วยเป็นคำสุภาพต่อผู้พูดแล้วก็ต่อผู้ฟังนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรยากวาตาชิวะอิน วาตาชิวะเอนจิเนียอะ เดส ก็คือผมเป็นวิศวกรนะครับผมส่วนข้อที่สองก็คือเป็นคำนามหนึ่งวะคำนามสองจ้าอาริมาเซนก็คือประโยคปฏิเสธนะครับอาริมะเซนนะครับผมจ้าอาริมาเซนเป็นรูปปฏิเสธของเดสนะครับเป็นคำพูดที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมแต่ แต่ในภาษาเขียนอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้คำว่าเดวาริมาเซน นะครับซานโตสุซังวะ กักคุเซจาริมาเซนคุณซานโทสไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับ คำสามก็คือประโยคเป็นกะกะก็คือคือคำที่เราต้องการตั้งคำถามนะครับคำช่วยนะฮะกะก็คือเป็นคำช่วยในเมื่อพูดรู้สึกไม่แน่ใจมีความรู้สึกสงสัยก็ใช้คำว่ากะเป็นลงท้ายด้วยประโยคเช่นนะครับยกตัวอย่าง มิลาซังวะอเมริกาจินเดสกะ ไฮอเมริกาจินเดสอันนี้ก็ตอบว่า คุณมิล่าเป็นคนอเมริกาใช่ไหมครับ เขาตอบใช่ผมเป็นคนอเมริกา มิราซังวะเซนเซเดสกาคุณเป็นอาจารย์ใช่ไหมครับ เป็นครูใช่ไหมครับ いいえ先生じゃありませんเปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นต่อเลยนะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆ บทที่หนึ่งเพื่อให้จบนะครับผม เช่นอีกอันคือลงท้ายด้วยกันอาโนคาตาวะโดนาตาเดสกาคุณคนนั้นคือใครอาโนคาตาวะมิลาซังเดสคุณคนนั้นคือคุณมิลเลอร์ ค่ะหัวข้อที่สี่นะครับเป็นเรื่องของคำนามโมนะครับโมคือเหมือนว่ามิทรูเซมเหมือนเหมือนกันด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำเราใช้คำว่าโม แทนคำว่าวะนะครับเช่นมิลซังวะ ไคชิอิงเดส คุปตะซังโมนี่ครับโมนะครับ ไคชิอิงเดสคุณคุปตะก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกันนะครับ คำนามหนึ่งอันที่ห้านะครับคำนามหนึ่งโนะด้วยคำเชื่อมลงมาเป็นคำโนะและคำนามที่สองใช้เชื่อมคำนามสองคำนามนี้นะครับเช่นเห็นดูได้ดีนะครับ มิลาซังวะ ไอ เอ็ม ซี โนชะอิงเดส คุณมิลเลอร์เป็นพนักงานของบริษัท ไอ เอ็ม ซี นะครับใช้คำเชื่อมโนะนะครับเป็นตัวเชื่อม นะครับเป็นต้นหกซังก็คืออย่างที่เราเคยพูดมาลงท้ายที่คำพูดให้มันดูสุภาพเราจะใช้คำว่าซังนะครับอาโน อาโนคาตาวะมิลเลอร์ซังเดสคุณคนนั้นคือคุณมิลเลอร์ ลงท้ายด้วยซังนะครับผม โดยปกติเราจะใช้ใช้ใช้ไม่ใช้คำว่าอนัตตะเรียกคู่สนทนาหากเรารู้ชื่อจะเติมคำว่าซังไปเลยครับผมอย่างนี้นะ ซูซูกินะครับก่อนก็จะพูดว่ามิลเลอร์ซังวะกักเซเดสกา มีเขาตอบว่า อี เอ ไคชอิงเดสนะครับก็คุณมิลเลอร์เป็นนักเรียนไม่ใช่ครับเป็นพนักงานบริษัทก็รู้จักชื่อก็คือ ใช้ซังเลยครับอย่างนี้เป็นต้น นะตัวสะแล้วก็ตัวอื่นอ่านว่าสะนี้เรามาดูแบบฝึกหัดบทนี้กันนะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างมาให้ดูครับเล่แปลว่าตัวอย่างนะครับ อานาตวะ อานาตวะกักเซเดสกา ไฮกักคุเซเดสใช่ผมเป็นคุณครูครับ อานาตวะอานาตวะโดนาตาเดสกาคุณคนนั้นเขาเป็นใครครับไฮวาตาชิวะมิลาซังเดสผมชื่อว่ามิลเลอร์ครับ มิลาซังวะอันนี้ครับเราก็ดูคำตอบกันนะครับอเมริกาจินเดส อ่ามิลาซังวะอ่าเราจะถามว่า อ่าเขามีคำตอบคืออเมริกาใช่ไหมครับมิลาซังวะอเมริกาจินเดสกา คุณเป็นคนอเมริกาใช่ไหมนี่คำถามนะครับเขาตอบให้อเมริกาจินเดส อันนี้คุปตะซังโมแล้วก็มีช่องว่างให้เราอย่างเงี้ยแล้วถามว่าแล้วก็ลงท้ายด้วยเดสกาเป็นประโยคคำถามนะครับแต่เป็นคำตอบเขาบอกปฏิเสธ อี เอ อเมริกาจินจ้าอาริมาเซนอิจิริสุจินเดสผมเป็นคนอังกฤษนะครับไม่ใช่คนอเมริกันนะครับเพราะนั้นคุปตะซังโม อเมริกาจินเดสกาคุณคุปตะก็เป็นคนอเมริกาใช่ไหมไม่ใช่ครับผมเป็นคนอังกฤษครับ อโนคตวะเดสกาอันนี้ตอบไม่ยากคือโดนาตะเดสกาก็คือถามในรูปสุภาพไปเลยซานโตสุสั่งเดชผมชื่อซานโตสุซานโตสนะครับ เทเลซ่าชานคุณหนูเทเลซ่าวะ เดสกาตอบด้วยเป็นอายุคิวไซเดตก็คงไม่ยากครับนั่นไซเดสกาคุณอายุเท่าไหร่เทเลซ่าชานนั้นอายุเท่าไหร่ คิวไซเดตอายุเก้าขวบครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดบทที่หนึ่งโอเค คราวนี้เรามาทบทวนคำศัพท์บทที่หนึ่งที่เราน่าจะจำกันได้นะครับคำแรกคือเซนเซนะครับคือคุณครูนะครับคำที่สองกักคุเซนะครับตัวคะแล้วก็มีไม้ไม้ ขีดหนูนะกักคุเซ นักเรียนไคชอิงนะครับพนักงานบริษัทนะครับผม แล้วก็กิงโคอินนะฮะพนักงานธนาคารครับ อิชะหมอครับผมคำสุดท้ายเป็นตัวคาตาคานะนะครับคืออ่านว่า engineer วิศวกรนะครับก็อยากให้เพื่อนลองไปทบทวนคำศัพท์ที่บทที่หนึ่งที่ได้สอนไปนะครับแล้วลองดูว่าสามารถเขียนเป็นตัวฮิราคานะหรือตัวคาตาคานะอย่างง่ายที่ผมลองเขียนดูในบอร์ดอันนี้นะครับลองดูนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับกับบทที่สองนะครับผมมินนาโนะนิฮงโกะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ